สบายดีป่ะลุงสบายดียามเช้าเช้า
น้อยขี้ขานตื่นสวยแบบไหม
<laughs> มื้อนี้อีแม่เฮ็ดก้อยปลาซิว
สบายดีปีใหม่เด้อสุขุสุขคน มื้อนี้ก็วันที่สองแล้ว
สบายดีย้อนหลัง
ก็ปีใหม่จนเบิดเดือนพุ่นแหละเนาะพี่น้อง มามากอบเพิ่นยังหลอดเรือมาอยู่บ่อน มื้อนี้สิก้อยปลาซิวพี่น้องเก็บปลาซิวมาจากน้องเจดำนั่นแหละใส่ตู้ไว้
ไผ
ขายบ่แม่นน้องเนาะ <coughs> สิก้อยแล้วสิคั่วพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เป็นห่วงพี่น้องเอ้ย ว่านี่เมายานอนนี่เบิดมื้อ เมื่อคืนนี่ก็ บ่ได้กินยาพี่น้องเอ้ย แต่ก็หายใจก็ยังฝืดๆอยู่เพิ่นว่า เอฟ ซี ว่าให้เอายาแก้แพ้มากินเด้อ กินให้สิบ่หลับคักบ่พี่น้องยาแก้แพ้นะเอาเคยกินอยู่มีแต่หลับได้ยาแก้แพ้นะ
เรากินบ่เห็นสิหลับเดะ
หมามันสิจักหลับหยัง ใส่ปลาแดกปรุง ก้อยปลาซิว แต่ว่าบ่ได้กินดิบท่านผู้ชม กินสุก โอ้เจ้ เห็นอยู่บ่ล่ะ
เห็น เจ้าสิกินสุกหรือกินดิบ เพาะ
กินอยู่มันจะกินสุกใครจะไปกินดิบ ขาวแค่แล่นเลย
อืม อืม พักเห็น
นี่คือผัก
จากสวนสดๆ
ชีกับผักหอมเปาะ
ผักจากสวนสดๆจ้า
ผักหอมเปาะน่ะ เอาเฮ็ด เอาเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดได้นะ เอาหากมัน กับใบมันเฮ็ด แซ่บนะ
ได้นะมันหากบ่มีแนวกินกับเห็ดเจียวซีฟู้ดกะ เจียวซีฟู้ดเขาก็กินกับกุ้งกับหมึก เจ้าก็จะมากินกับข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียวบ่อึดแล้วข้าวเหนียวน่ะ <laughs> ล้างแล้วเฮ้ย ล้างแล้ว
ล่าง
ฮะ ก้อยผัดซีมบ่ได้บัดนี้พี่น้องโอ้ตายแล้ว
ให้อีพ่อที่ซิม แล้วก็กินได้
ยังละนี่นะหืม
<laughs> ทงยางประจุทงยางแมวมันไปแหนบ่
ไอ้อีเงิน เงินเอ้ยเงิน
อื้อหือน่ากินจังเลย บักคือสิผสมใส่บักสามหน่วยซะ อ้าหน่วยนี้ก็อยากเน่า
โอ้ยแมวหยันแล้วมันสมนะ น่าอร่อยจุงเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นบ่ แจงอยู่ แจงบ่
นี่แกะ
มอมมอมอย่าหิวไรทุกอย่างก็ได้
ก็อยากมั่วๆหน่อยหนึ่งต้องขอโทษขออภัยหลายๆ
โอ้ย มึงว่าเกลือเข่าเกลือน้ำอยู่นะ
อ้ายมาบ่ผู้ใต้ไฟ
มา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 
อย่างนี้มันเสียงรถมันคือ มาก็มาเศร้านะ
ตกลงล่างเลยแมันบ่
อืม ได้อยู่ก็ได้
ปิดกระลูกอ่ะเอาไปใส่ ก้อยแล้วเรียบร้อยพี่น้องก็สิทำการขัวเนาะ อืม แซ่บรอแซ่บนำกันพี่น้อง แต่ว่าอัน บางคนก็สิแบบคันก้อยสดนะพี่น้องสิกินดิบๆ อืม อืมก้อนเมฆซะมางามเนาะมื้อนี้ คือสิมีแดดคือเก่า
เขาอยากหัวตอนเอาบักม่อนมาตอนเอาบักม่อนมาน่ะเพิ่นแล่นลิ้วลงเลย
ย่านบ่
อ้อม
ซีมบ่ได้ซีมเฮ็ดก็ได้ เบิ่งสิซีมมันต้มมันสุก
แต่ มันคืออะไรจะหยามไม่ครับเป็นตรงนี้ทุย
มันจาง
จ้างเลยต้องใส่
แม่บ่ได้ซีมเนาะ
ต้องใส่หยัง
เฮ็ดแล้วบ่ได้ซีม เอ้า แม่งอีหยัง แม่งขนุน ขมขี้มัน
เออในเขียวได้อันอ่างเป่าให้ลูกน้อง
ได้ให้ลูกน้องกับพี่น้องนั่นแหละ ซ่องละสี่ห้าแสนพู้น ยายเขียวบ่แม่นยายเขียวแม่อาเต้ มา
ว้าว <coughs> น้องโง่นี่เจ้าอุ่นละบ่อ่ะ
แล้ว
<laughs> อาจจะแวบ จืบ
นี่ความร้อนกับพี่น้อง คันแดดกับบดีหนาวกับบดีโพดมนุษย์มาหน้านี่ <laughs> มากินกับไก่กับเป็ดนี่แหละมันร้อนอยู่เทิงเที่ยงแดดแหย่ท่านผู้ชมเอ้ย
ตัวนี้ของเรา
มาเด้อท่านผู้ชม
สำบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุงสบายดีอยากกินข้าว
อืมกินข้าวนำกัน ไปโรงเรียน เบิ่งซีมาก่อน
มันขม ขมขี้มัน
อืม ก้อยปลาซิวน้องเจดำ
ขาย
กินกับผักในสวนครัว ครับ
แม่นพอบ่น่ะ
อืมเรื่องพออืม
เอ้ยคือกันคักอะไร
สบายดีท่านผู้ชมหืม คือว่ามันเฒ่ากว่านี้เฮ้ย
เนื้อ
หาหูอี <laughs> หน้าตาคือกันคักนี่นะมันสิแน่นั่นแหละลอยแพนด้า อันนี้ล่ะนี่ล่ะเอ้ยมานอนเผาอีก พอบักแพนด้ามาหาพี่น้อง
เนี่ยบ่ ตัวมันใหญ่กว่านี้
พอก็ว่ามันใหญ่กว่านี้ตัวนั้นน่ะบ่แม่นตัวนั้นบ่
อืม
อ่ะคือคือกันแท้ซะ
หนามันบ่คือ หนามันยาว
ตัวนั้นน่ะเนี่ยหนาคือบ่
อืม หนามันหักขึ้นเลย
พี่น้องเอ้ยกระปูจีตะบ้านน่ะยังอยู่จำต่อ จำอองอีปูต่อพี่น้อง จำที่ลูก
เขาบอกเคย
นั่งดีๆเห็นนะ มึงก็มองมึงก็มอง จำอองอีปู แซ่บอืม
แมวคือเอาบ่คือบ่เห็น
ยิกให้กินมักหลายจ้ะ โบ่งเลย
อืม
โบ่งจังอัน
สดรส
เอาโป้ย แทนเขา
เอาห้องป้อมนะครับไปต่อติดโจนหมด
เขาพอกินก็มาหา แต่ความสีมัน อย่าคบกันเด้ออย่าคบน้องเด้อมึงมาแต่ช้าน่ะมึงรู้มันนะกะ มันจะธรรมดา
แล้ว
แซ่บที่สุดคืออ่องอีปู ปูอยู่ในน้ำพี่น้องมันบ่ได้อยู่ในหู
มันอยู่ในขี้ต้มมันบ่ได้อยู่ในน้ำมันหมดขี้ต้ม
อีร้อยก็ลงไปมันบ่
ก็มันนะเก็บกับหำไก่ส่วนลุงวัน
คือคนนี้
อืม
อืม
ไก่แคท
ตอนที่ลงไปกับประจวนกับประดำตอนนั้นเนาะ ถ้าบ่ได้ฮู้ฉันได้มันหมอง หมองมันเป็นนูนขึ้นมาแล้วมันมีปลา
มันกระโปรงมีลายเพียง
ถ้าปัดลงอ่ะ ใช้มือตัด ก็เลยนี่
มาส่งนะ
ตอนเช้าเนี่ยกำแพง
อืม เออหายังละ อืม
ตัวนี้น่ะเรียบร้อยตัวนั้นน่ะขี้ออก
มันขี่หยอกบ่เงิน มันขี่เหล่นอืมขี่หยอกเลย มันขี่เล่น ไอ้ช่องมันเรียบร้อย
อีทองอีทองน่ะเป็นเอื้อยของอีขี้หยอกอีขี้เล่น
เอ้าจะกินบ่
ใครมั้ง
เขาเมื่อสองอยู่มันอ้ายเขา นอนมั้ง คนนี้เมื่อเห็นไฟชอบ
แล้วก็
อืมเอา
คักเนาะ ต้ม เก็บน้อยเดียวหาที่อยู่ อยู่ ผักซี่ขี้ไก่ ล้างบ่เกลี้ยงบ่เป็นตะกิน
<laughs> จับมันให้มันเปะหนู อืมก้อยแล้ว
ก้อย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 
อืมนี่ครับ อุ่นมั้ยครับ อืม มาเบิ่งละ
เป็นหยัง
อืม ปวดขา
เขาก็เรียกว่าจะ ต่อ โอ๊ต
ข้างบน
เอานะแม่น มันบูดอันนี้
มันจะบูดเนี่ยก็กูอุ่น
อ้าว
คือสิบูดเขาตู้เย็น
ดูไปกินนะ
เขากินก็เป็นนะบูดเลย
โอ้ยกินมือ
เบิ่ง
กินอันนี้ลูก มันจะจำเขาบอกเคยกินเพชร
นั่นน่ะ
มันบ่ได้เผ็ด
นั่นน่ะละนั่นน่ะ เอามาลูกเอา
อ้าว
เออ เอา กินเลยอ่ะ
ทำหน้ากับบททษ นะหายไม่น่าจูยังไม่กินมาก
<laughs> คุณบุกินล่ะ บุกิ หัวมาแหลนไหวแค่ ลงข่อยกันแหละ เถิมเถิมลงมา <laughs>
มันส่งฟ้าอาร์ตบอก
บ้าเขาสิก่อเอาเขาไปใส่ปอ
แล้วมาส่งนั่นคือว่าครับปูน
จาก อืม เป็นอะไร
ปูนก็เอามาเมื่อวานนี้
หัวสะร้อน บ่มีปัญญาไปหากิน เผาซื่อๆ
หมดแล้ว ลงไปหาหน้า ของต้น
เมื่อหากับเขี่ยต้นไม้กู ปกดีเท่าไรกะบ่ยัง ต้มไก่พี่น้องอ้ากล้องกูสิบิน กูต้มมึงละมึงเนี่ย ขอบคุณสุขกำลังใจจ้าสบายดี
สวัสดี